ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งกล่องเก็บของนะครับผม หรือว่าปิ๊บนะครับผม เก็บสัมภาระนะครับผม ใส่กับเจ้าซูซูกินะครับผม เรดเดอร์ เพราะว่าพวกนี้รถมีคลัตช์ถือของไม่ค่อยได้ครับ เวลาไปจ่ายตลาดนะครับ ต้องอาศัยกล่องนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 500 กว่าบาทครับ มีอะไรบ้างข้างในครับผม มีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์พวกน็อตนะครับผม เหล็กยึดต่างๆนะครับผม แล้วก็สติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนะครับ แล้วก็มีพรมมาให้นะครับผม พรมก็สวยงามอยู่นะครับผมก็ดี แล้วก็จะมีกุญแจนะครับ แล้วก็หูหิ้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ของแถมมาก็ไม่เยอะนะครับ บางครั้งเราก็ต้องหาเพิ่มนะครับผม ตัวนี้ตัวฐานมันเราก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ก็เอาเคเบิลไทรัดก่อนนะครับผม เพื่อความมั่นใจนะครับ ว่ามันแน่นนะครับผม ค่อยมาติดตั้งกล่องนะครับคราวนี้ ส่วนแหวนพวกนี้เราก็ซื้อเพิ่มนะครับผม เพราะว่าเขาให้มาประมาณเล็กๆแบบนี้นะครับผม นี่มันไม่พออะไรนะครับผม เดี๋ยวเราใช้ไปกล่องมันจะหลุดนะครับ นี่ครับแหวนเขาให้มาครับ มาลองตรงนี้นะครับผม มันเล็กเกินไปเราก็ซื้อไซส์ใหญ่มาครับ ตัวละบาทนะครับผม ลองเพื่อความแข็งแรงขึ้นนะครับผม ครับ เดี๋ยวมาติดตั้งกล่องครับ วันนี้ก็มาคนเดียวครับ เดี๋ยวอาศัยผู้ช่วยนะ คือขาตั้งกล้องนะครับผม ครับ แล้วก็ยกกล่องมาวางนะครับผม แล้วก็มาดูตำแหน่งน็อตนะครับผม ว่ามันรูน็อตเป็นยังไงบ้างนะครับผม ครับ เราก็มายึดไอ้เจ้าตัวสกรูน็อตนะครับ ก่อนนะครับผม แล้วก็มาดูว่าไอ้อันนี้นะครับ มันเปิดเบาะได้หรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผม ถ้าเปิดเบาะไม่ได้เราก็ขยับไปด้านหน้านะครับ ให้มันพอดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปยึดโครงกันไว้ก่อนสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวเป็นที่เป็นเหล็กรูนะครับผม เหล็กรูเหล็กเส้นนะครับ ขันน็อตเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะยึดกันสี่ตัวแบบนี้นะครับผม นี่ครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับผม ถ้าใครไม่มั่นใจก็สามารถเอาเคเบิลไทมารัดตรงรูนี้ก็ได้นะครับผม ก็ด้านใต้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ครับน็อตก็จะอยู่บริเวณแบบนี้นะครับผม ง่ายๆครับ ติดตั้งเองก็ได้นะครับผม แต่เพื่อความสะดวกก็ใช้สองคนช่วยกันติดตั้งก็ดีนะครับผม ถ้าคนเดียวก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพรมนะครับ เดี๋ยวเราพรมมาใส่กันนะครับผม พรมก็พอใช้ได้นะครับผม แต่ว่าเป็นบางๆหน่อยนะครับ ก็จะบางหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นที่ติดนะครับ เราลอกกาวติดลงตรงนี้นะครับผม นี่จะเป็นพรมด้านบนนะครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับผม ติดต่อดู ครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ติดตั้งกล่องไอ้เจ้า เก็บของนะครับ ก็พอใช้งานได้ครับผม แต่ว่านานๆไปก็ต้องดูฐานนะครับผม ฐานก็จะชอบแตกนะครับ ฐานบริเวณด้านใต้นะครับ เป็นพวกพลาสติกเป็นเหล็กนะครับผม เพราะว่าเราใส่ของไปขี่ไปกระโดดหลุมแล้วก็โยกโยกโยกนะครับผม มีโอกาสหักได้นะครับ ก็รับน้ำหนักก็ไม่เกิน 10 กิโลนะครับผม 10 กว่าโล ถ้าเกินนั้นก็การคงทนของโครงเหล็กนะครับผม ก็จะทรุดตัวลงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ